และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันกับเจ้า Toyota Revo Single Cab นะครับผมปี สองพันสิบแปด ครับผมขนาดเครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว J Plus นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นตัวไฟฟ้าของตอนเดียวนั่นเอง ไฟหน้าก็เป็น Halogen Multi Reflector นะครับผมที่สำคัญคันนี้เขาจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับผมในกรอบของเขี้ยวหมูป่าเท่ๆแบบนี้เลยตู้ขนาดสองเมตรสิบครับผมพร้อมลงเล่มให้แล้วนะครับผมทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถไปวิ่งงานได้เลยคุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผมตัวปรับแอร์เป็นแบบ manual ครับผมเพิ่มความคลาสสิก สะอาดแค่ไหนครับผมเพดานก็ไม่มีรอยยันนะครับผมเรียกได้ว่ากิ๊กๆเลยทีเดียวเลขไมล์นะครับผมคันนี้แค่แสนโลเท่านั้นครับผมรถปีสิบแปดวิ่งมาสี่ปีครับผมถือว่าตามมาตรฐานโรงงานเลย เจ้าสุดหล่อนะครับผมคันนี้ร้านของเราเสนอขายอยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมตอนเดียวของเรานะครับผมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมลดให้ สองหมื่น จากราคาป้ายทุกคันนะครับผมติดต่อผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับผม